พลโทธเนศวงชะอุ่มแม่ทัพพันที่สองเปิดเผยว่าในห่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 หน่วยขึ้นตรงกองทัพพที่สองยังคงให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องตามนโยบายผู้บัญชาการฐานบกจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติได้สั่งการหน่วยขึ้นตรงบูรณา,าการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือประชาชนจัดรถครัวสนามประกอบอาหารแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนรวมจํานวนกว่า6,500กล่อง รับซื้อพืชผลทางก,การเกษตรช่วยเหลือเกษตรกรรวม2 9 4 4 4 5กิลกรัมและบริจาคโลหิตกว่า5,60,000ซีซีควบคู่กับการสร้างความเข้าใจในการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโควิดนทีนให้กับประชาชนใน,ในอีสานเนี่ยเริ่มลดระดับลงก็จะเกิดเฉพาะพวกคัสเตอร์คัสเตอร์ที่เกิดในหมู่บ้านต่างๆคนนี้เราก็ดูช่วยท่านผู้ว่านะครับทาง ส่วนบริหารของของแต่ละจังหวัดเขานะครับคณะบรงการควบคุมโรคติดต่อของแต่ละจังหวัดเนี่ยถ้ามันเกิดคัสเตอร์ขึ้นแล้วก็มีการป้องกันเป็นพื้นที่ปั๊บทหารเราจะไปช่วยในเรื่องของการช่วยบริจาคอาหารอะไรพวกนี้ให้ช่วยเหลือประชาชนที่ถูกกัดอยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับส่วนประชาชนทั่วไปที่ลําลบากนะครับในภาวะอะไรพวกนี้เราก็มีหน่วยทหารเราไปรับซื้อนผลทางการเกษตร หรือไปมีการไปจัดบริการอาหารนะครับเช่นรถครัวสนามเราเนี่ยก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งบริการอาหารให้กับเจ้าที่โรงพยาบาลและก็ประชาชนที่มาที่ใช้ยักจนนะครับก็มารับอาหารได้นะครับ